สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็มาตามต่อตัวเลขความฝันของคุณลุงเอาไปฝากกับ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าบ้านของคุณลุงนะคะ เพราะว่าคุณลุงก็ฝันแล้วนะคะ เพราะว่าแอดถามกับคุณป้า คุณป้าก็บอกว่าคุณลุงฝันแล้วนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้าช่องมิว channel เลยนะคะ มีเลขเด็ดให้ทุกวันนะคะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคะ เลขเด็ดกดเข้าช่องมิว channel เลยนะคะ มีเลขเด็ดให้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณลุงกันเลยนะคะ
เอาตังค์เราสี
สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีค่ะป้าหยาด
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้วันนี้แอดก็จะมาขอถ่ายคุณลุงเนาะความฝันเพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณลุงก็ฝันแม่นมากเลยนะคะ คุณลุงก็ฝันได้เมื่องวดที่ผ่านมาคุณลุงให้ เจ็ดสามศูนย์เนาะก็เข้าเจ็ดศูนย์นะคะคือตัดหน้าตัดหลัง
จ้า เออ เขาเนี่ย
ตัดกลางเล่นก็
ไม่ได้ตัดอาปีตู้นะเนี่ยมันตัด
จ้าเพราะว่าตอนที่มาถ่ายวันนั้นก็ไม่ได้ตัดให้กับ เอฟ ซี นะคะ
จ้า
ก็เลยแต่เสียดายมากแต่เลขคุณลุงก็เข้านะคะ
จ้า
งวดนี้ก็ฝันใหม่แล้วใช่ไหมคะ
จ้าฟันใหม่แล้ว
เออ อันนี้แอดก็ต้องให้คุณป้าสื่อสารกับคุณลุงให้นะคะ เพราะว่าคุณลุงท่านหูไม่ค่อยดีเนาะ
โอ้ยใจเลื่อนจังเลย
เพราะว่าเราคุยกันก็ไม่ค่อยเข้าใจกันต้องให้ประหยัดสื่อสารให้นะคะ
จ้า
คุณลุงก็ฝันยังไงมั่งคะประหยัดเล่าให้แอดฟังหน่อยค่ะ
เขาฝันเห็นว่า ยายนะสวยมากเลย้
โอ ยายจะ
มาอยู่ด้วย
ยายเจ้าที่ที่มาอยู่ด้วยเหรอคะ
จ้า
จ้ะ
สวยมากเลย ทั้งลูกชายคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เนาะมันมันมันมีสองตัวนะช้างน่ะมันมีแม่ลูกน่ะ
จ้ะโอ้ช้าง
จ้า
คือคือยาย
ยายทุกยายทุกกับยาย
ยายทุกยายยายทุก
ยายทุนน่ะ
จ้ะก็คือช้างใช่ไหมคะ
ช้าง
โอ้หนูก็ไม่เข้าใจเนาะ
จ้า
นึกว่าเป็นแบบเจ้าที่ธรรมดาคือเป็นช้าง
จ้า
ยายทุกยายทุกหรือเป็นช้าง
จ้า
นะ
อ๋อค่ะคุณลุง
เราเดินตัดรวยหัวบายไม่หัวบาย รวยหัวบายเนี่ย
กิดกิดเอตุ้ย
ไปหาอะไรกินข้าว
โอ้ลุงไปหาอะไรกินข้าวก่อนบ่
จ้า
อ๋อจ้าลุงอู้หนูก็ไม่เข้าใจเนาะลุง <laughs> เขมรไม่เข้าใจเขมร <laughs>
ถ้าตัวรัวตัวใส่เจ
นี่
จ้าจ้าตัว
ถ้าตัวรัวตัวตัวไอ้หกใบตัวใส่เจ
จ้า จ้าจ้าตัวรัวตัวตัว
จ้า
โอ้เขมรฟังเขมรไม่เข้าใจนะคะ
นะ นะทำไม
ค่ะ
นี่
โอ้
หนึ่งหกนะ
หนึ่งหกค่ะลุง
ฮะ
หนึ่งหกชัดๆเลยเนาะลุงเนาะ
จ้า
อันนี้ลุงฝันเหรอคะ
ฮะ
อันนี้ลุงฝันเหรอคะ
ใช่ดิ
เพราะอยู่ซับไม่ใช่เจ
อันนี้
នោះហើយយូសបតាគីម៉ូនៅ ផងគេណ
โอ้
ា
จ้า
เฮ้ยจะบ้านหลังนั้นเนี่ย
โอ้อันนี้ก็คือตัวเลขความฝันของคุณลุงนะคะ คุณลุงฝันนะคะ
ហឹម
ก็
ណែ
นี่นะคะท่านผู้จ้า
ណែ អូច្បាស់លើកមកពីគ្រាវទៅ
ค่ะ
អូច្បាស់លើកមកពីគ្រាវទៅណា
จ้าเนี่ยเห็นชัดๆเลยค่ะ คุณลุงเนี่ยเนี่ยหนู
ថា
ถ่ายเห็นชัดมากเลยค่ะ คุณลุง
อาจารย์ชูនៅឡងឡងឡងច្បាស់ចេះเลย
อันนี้แอดก็ถ่ายให้ดูนะคะตัวเลขที่คุณลุงฝันแล้วก็เห็นนะคะ
อาจารย์ ตาโว มาฟังตามาฟัง
ออกมาบนในเนี่ยนะคะ บน ไอ้ตรงหลังคาของคุณลุงนะคะ หลังคาบ้านนะคะ
หลังคาบ้านก็หน้าบ้าน
บัดเฮยบัดเฮยก็ยัง
นี่นะคะ
บัตร
เคย
ก็มองดูนะคะว่าชัดหรือไม่ชัดนะคะ
ตีหน่วย บัตรตีหน่วยชัดเลย
แอดก็นอนนะคะ พิงไงเนี่ยถ่ายให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะ หลังแข็งหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม
ฮะมาจ้ะ
จ้า
โมแน่จ้ะ
ชัดมากเลยนะคะ
โมแน่
โอ
นี่นะคะโอ้เนี่ยชัดนะคะ
้
ถ้านอนนอนพิงอย่างนี้เห็นชัดมากเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดขอถ่ายตัวเลขนี้ก่อนนะก่อนที่จะถ่ายหน้าคุณลุงให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ว่านี่เป็นตัวเลขความฝันของคุณลุงนะคะ
น่าจะบ้านหลังนั้นเนี่ย
จะชัดมากเลยนะคะหนึ่งหกนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ ถ้ากลับก็เป็นหกหนึ่งนะคะ ถ้าจากตีลังกาก็ได้นะคะ ตีลังกาเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็แล้วแต่เนาะเนาะประหยัดเนาะ
จ้า
เพราะว่าอันนี้คือตัวเลขที่คุณลุงฝันได้ใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้อันนี้คือตัวเลขที่
คุณลุงฝัน
ฝันคุณลุงฝันว่ายังไงคะประหยัด
โอ้ฝันเห็นว่า ยายนะสวยมากเลย
โอ้ค่ะ
จ้ามาอยู่นี่สวยมากเลย ถ้า ถ้าไม่มีลูกนะอู้สวยมากเลยค่ะว่าเหมือน
ค่ะ
เหมือนสาวนะ
จ้ะ
กับลูก สองคนอ๋อลูก
เดี๋ยวมาต่อกันอีกนะมามาคะนะคะ เมื่อกี้ขาดตอนไปเนาะ
จ้า จ้า
ยายทุกยายทูนก็คือช้าง
จ้า
อ๋อคือช้าง
ชื่อช้าง
เหมือนเป็นช้างเจ้าที่อะไรประมาณนี้เนาะ
จ้า
เหมือนเป็นช้างเจ้าที่ช้าง
จ้า
เทวดาช้างศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ
นั่นแหละเทวดานั่นแหละ
จ้ะเป็นช้างเทวดา
ช้างเทวดานั่นแหละมาอยู่ด้วย
ค่ะ มาอยู่ด้วย
จ้า
อืม
จริงๆกับตา
มาอยู่กับคุณคุณลุงมาอยู่กับคุณลุงเนาะ
จ้า
แล้วยังไงต่อคะคุณป้าอะต่อเลยค่ะ
ก็
ยังนาจ้ะจมูกนี่จ้าจ้ะ
ก็มาอยู่ก็มาสวยมากเลย
โอ้เขาแปลงร่างเป็นคนเหรอคะ
จะแปลงร่างเป็นคนสวยมากเล้ย
โอ ค่ะ
ถ้าไม่มีลูกเขาว่าเหมือนสาวมากเลย
เดี๋ยวโอ้คือยายทุกยายทูนเนี่ยแปลงร่างเป็นคน
จ้า
แปลงร่างจากช้างเป็นคน
จ้า จ้า
สวย
สวย
ค่ะ อืม
เขาสวยมากเลยถ้าไม่มีลูกเขาเหมือนคนเป็นสาวนะ
ค่ะ
จ้า เพราะว่าลูกตัวหนึ่งมาด้วย
จ้ะ อืมมีลูกมาด้วย
มีลูกมาด้วย
ค่ะ
ลูกผู้หญิง
ลูกเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
จ้า
จ้ะ
ช้างเป็นผู้หญิงนะ
จ้ะช้างก็เป็นช้างยายทุกยายทูนเป็นผู้หญิงแล้วก็มีลูกสาวมาด้วย
จ้า
หนึ่งเชือกเนาะ
จ้า
ค่ะ
ก็นั่นแหละมันมีลูกน่ะ
จ้ะ
แม่ทุนล่ะมันมีลูกคนหนึ่งเห็น
จ้ะ แม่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 ทุลมีลูกคนคนหนึ่งค่ะ
ช้างนะ
ค่ะ
ช้างมันมีลูกนะกับ
จ้ะ
แม่ลูกนะ
จ้ะมาสอง
ซื้อมาหมดแล้ว
มาสองแม่ลูก
จ้ะซื้อมาหมดแล้ว
เออ จ้ะ
ซื้อมาเรียบร้อยหมดแล้วทั้งแม่ทั้ง
จ้ะ ทั้งลูกเออ
ลูกนั่นแหละ ลูกชายก็ซื้อมาหมดแล้ว
จ้ะ แล้วแล้วคุณลุงแกฝันว่ายังไงล่ะคุณป้าคือ
อ๋อแกฝันว่านั่นแหละยายคนนั้นแหละมาบอก
แม่ โอ้มาบอกเลขใช่ไหมคะ
มาบอกเลข
อืม
จากก็เห็นตานอนก็เห็นตรงนี้
โอ้คุณตานอนแล้วก็เห็นตรง
จ้ะ
ตรงนี้เลยตรงหลังคา
ก็ให้ดูก็ดูไม่ชัดก็ดูตอนเมื่อวานก็ชัด
จ้ะ จ้ะ
ทีนี้ให้ยายองมาทายเอา
อืม จ้ะโอ้ให้เอ็ดละองมาถ่ายเอ็ดละองมาถ่ายแล้วเนาะ
จ้ะ มันชัดมากเลย
ค่ะเอ็ดเอ็ดดูเมื่อกี้ตอนแรกก็ไม่มองไม่เห็นเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นความฝันของคุณลุงนะคะท่านผู้ชมก็คือ
จ้ะ
คุณลุงท่านหูไม่ค่อยดีนะคะก็ต้องให้คุณป้าท่านแปลให้นะคะ
จ้ะ จ้ะ
พอเราคุยกันแล้วจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะกับคุณลุงก็เลยต้องให้คุณป้ามาแปลให้นะคะ
จ้ะ
ก็เลยอาจจะเหมือนถ่ายของคุณคลิปคุณป้าก็อีกคลิปหนึ่งนะคะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้เป็นคลิปความฝันของคุณลุงนะคะแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้ก็
ไม่ ไม่ไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นนี่นะเกิดมาไม่เคยเห็น
โอ้เพิ่งเห็นเนาะ จ้ะ
ในบนบ้านนะไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นนี่
โอ้ไม่เห็นเพิ่งออกมาเนาะออกอยู่ตรงสังกะสีบ้านเลยเนาะ
จ้ะออกตรงหน้าบ้านเลย
หน้าบ้านเลยนะคะก็คือตัวเลขที่คุณลุงฝันเห็น
จ้ะ จ้ะ
ยายทุกยายทูลก็คือช้างนะคะ
จ้ะ
เป็นช้างเหมือนช้างเจ้าที่อะไรประมาณนี้เนาะคุณป้าเนาะ
ช้างเจ้าที่เนี่ย
ช้างเทวดาอะไรสักอย่างเนาะ
ช้างเทวดานั่นแหละมาอยู่ด้วย
เหมือนเรา เหมือนแล้วแต่ไอ้นี่เนาะ
จ้ะ
ว่าเราอยู่ที่เราศรัทธาด้วยเนาะจ้ะ
จ้ะ
ว่าแล้วแต่ก็ลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่า
จ้ะ
ก็ไม่ได้งมงายอะไรนะคะสำหรับเรื่อง
จ้ะ จ้ะ
เรื่องโชคลาภนะคะก็ไม่ได้งมงายอะไรเออเป็นความฝันและเป็นแนวทางนะคะที่คุณลุงคุณป้านะคะ
จ้ะ
แบ่งปันให้นะคะ
จ้ะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเจ็ดศูนย์เต็มๆบอก เจ็ดสามศูนย์ก็เข้าเจ็ดศูนย์นะคะ เลขความฝันของคุณลุงนะคะงวดนี้ก็ งวดนี้ได้ใหม่มาแล้วนะคะเป็นเลขขึ้น ยายทุกยายทูลที่เป็นช้างนะคะที่เป็นช้างเจ้าที่ที่มาอยู่ด้วยก็บอก
จ้ะ
บอกเลขนะคะแล้วก็เลขก็ขึ้นอยู่ที่หลังคา บ้าน
หลังคาบ้าน
บ้านตรงหน้าบ้านนี้นะคะตรง
ตรงหน้าบ้าน
ของคุณลุงนะคะคุณลุงก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะคือถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะว่า
จ้า
คุณลุงเห็นเลขตรงไหนนะคะคือต้องนอนนะคะต้องนอนดูนะคะ
จ้า จ้า จ้า
อืมโอ้ไหนบ่นะคุณป้านะ
ไหน เมื่อกี้ชัดมากโอ้นี่นี่นี่เห็นแล้ว
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ก็คือเลขที่ยายทุกยายทุนบอก
จ้า อ๋อ
คุณลุงนะคะ
จ้า
ก็นี่อยู่ตรงที่หลังคาบ้านของคุณลุงนะคะคือชัดมากนะคะท่านผู้ชม
จ้า จ้า ถ้ายังก็ไม่จะเสียตุกค่ะ
เหมือนคนเขียนไว้เลยนะคะท่านผู้ชม
อ๋อจ้ามันคนเขียนเอาไว้
คลิปนี้อาจจะมีคุณป้าเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าให้คุณป้าแปลให้นะคะ
จ้า นี่ เยอะ
หนึ่งหกชัดมากเลยเนาะคุณป้าเนาะ
เออหนึ่งหกชัดมากเลย
แอดก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะเนี่ย
เออไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นนี่
เพราะว่าก็ไม่เคย
แกบอกตั้งนานแล้วแต่มองไม่เห็นไม่เห็นเมื่อตอนเย็นเอง
นี่นะคะหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ
จ้า จ้า
อันนี้เป็นเลขความฝันของคุณลุงนะคะ แต่
จ้า
ส่วนมากก็จะเป็นคุณป้าเป็นคนพูดความฝันหนึ่งนะคะ ว่านี่เป็นคลิปความฝันของคุณลุงนะคะ
จ้า
นี่ก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ ชอบก็ตามนะคะ
จ้า
ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
จ้า
สำหรับตัวเลขความฝันของคุณลุงนะคะสองตัวนะคะ สองตัวเน้นๆเลยนะคะ
จ้า
มีแค่หางเดียวนะคะสองตัวนะคะหนึ่งหก นะคะท่านชมท่านใดอยากกลับก็ได้นะคะหนึ่งหกหกหนึ่งหรือจะ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่ง
โอ้ มาเต้นสมุนมือกราโอ้
หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันนะคะก็เป็นเจ็ด
โอ้ฝนตกมาแล้ว
หกหกเจ็ดนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกมาแล้วนะคะ
ฝนตกมาแล้ว
ได้ยินเสียงฝนไหมคะท่านผู้ชม
นี่ลูกสาวอยู่ตรงไหนโน่น
แอดก็มากับลูกสาวกันฝนก็ไม่ได้เอามานะคะ
จ้า
ก็ชอบความฝันของคุณลุงก็ตามนะคะ
เอา
ตัวเลขก็เห็น
จ้าเอาชัดไปด้วย
ให้
มีชัดด้วย
ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะขยายให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่า
จ้า เออนู่นยังไม่จะเซเอง
ว่าชัดแค่ไหนนะคะ ว่าให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ มือแอดก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่า
จ้า
ถือกล้องไอ้นี่นะคะ
จ้าอย่า
นานแล้วนะคะ
บ้างเลย
ชัดมากเลยนะคะ
ยันสตางค์ดังอันนี้ไอ้กระ
หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ ความฝันของคุณลุงในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณคุณป้านะคะ ที่คอย
จ้าสวัสดีค่ะ
แปล ความฝันของคุณลุงให้นะคะ คือไอเนี่ยขอบคุณมากนะคะที่แบ่งปันนะคะ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ